เดี๋ยวนะมึงอย่าบอกนะว่ามึงจะทำงั้น ไม่เอานะโอ๊กอย่าเล่นอย่างนั้น
อาจารย์
วิวเปิดป้าพอดีเลยถ้ากูลงตรงนั้นเอาฮาเลยเนี่ย ระวัง
ลาก่อน
ไอ้สัสเอ้าไม่พัง
เฮ้ยไม่พัง
อ๋อเออเฮ้ยมันมีพื้นที่
เฮ้ย ขอสองครับขอสองครับ
ไหนบอกไม่พังอ้าว
กอดได้จ้ากูจะวิ่งวิ่งไป
อย่าลองของโอ้อย่าลองของ
ฉันไม่กลัวอะไร
กูนอนกูคานเลย
ไปด้วยกัน
มึงจับกูทำไม มึงปล่อยกู
เฮ้ยมึงหาเรื่องจับดิมึงหาเรื่องจับดิ
จับอ่ะ
หมดแรง
เฮ้ยจะพังจะพังลุกลุกไม่อย่าจับกู
แรงหมด เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ค่าแรงการจับเนี่ยเหมือนจะลดน้อยลงอย่างนี้
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อย
ดูหลอดแรงหลอดแรง
เฮ้ยเร็วอ่ะมันหมดเร็วนะวะ
กูทิ้งเลย สุดขอบแมปมันอยู่ตรงไหน
โอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ไม่เดินมันไม่เดิน กูนิ่งทำไม
กูเกาะ
เฮ้ยลื่น
ให้ชาลีดู
แล้วมันทำเชี่ยอะไรปั่นจักรยานเลย มันมีอะไรแปลกๆเยอะเลยภาคนี้อ่ะสวัสดีโอ๊ค
สวัสดี
โอเคตายคู่ ว้าวว้าวอ้าวกูไปไหนอะ ศพกูไปไหนเมื่อกี้
มึงเดิน
เอาอ๋อหรือเปล่า
เดินออกมา
อ๋อ ไปหลบอะไรนั่นเฮ้ย รีบหาทางขึ้นหน่อยเดี๋ยวเพื่อนไปเลยเข้า
ไปดิ
พากันไปพากันไปจูง ทำไมไม่ไป
โอเคไปด้วยกัน
ไปจับมือไว้
เดี๋ยวมีนี่ด้วย
อ่ะไอ้นั่น
เฮ้ย
อะไรวะ
ขึ้นที่ได้ด้วย
โอ๊ย จิบหายเจอนักเลง ไอ้นี่เอ้ย
ต่อยมัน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 
นักเลงนักเลงเหรอนักเลง โอ้ยโอ้โหมันสวนกูเอาเลยโอ๊ก อ๋อตายตายตายโอ้โหนักเลงนักเลงมาเป็นแก๊งเลยอ่ะ มาแล้วมาแล้วโอ้โหแก๊งม่วงแก๊งม่วง
ตึ๊บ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 
ช่วยแล้วช่วยแล้วมาเหรอฮะฮะ ลุงแขนเป็นอะไรนะ นี่เนี่ยโอ้ยโอ๊ก
กูมาช่วยแล้ว
เออกูหลับ
เอ้า
มึงตีใครเลย นั่นแม่งมีซ้ำแม่งมีซ้ำโหนี่นักเลงแท้ แล้วทำไมก็ไม่ตื่นวะ
กูมองเลย
แม่งดีใจ ชนะดีใจโอ้ยเชี่ย
โอ้ยแม่งลุมเพื่อนกู
มา ไม่โดน
หลับเลย
ตะกี้กูต่อยมึงแน่ๆเลย โอ้ก็ เหี้ยน่ะดีใจเลยกูยังไม่ตาย แม่งอย่าซ้ำ
โอ้ยไม่ มาต่อยกันเองเฮ้ยหนีก่อนนี่ไม่
ฟื้นเลือดฟื้นเลือดฟื้นเลือด ไอ้เหี้ยจะตายแล้ว เอ้ยดูมันมาจะน่ากลัวชิบหาย
ต่อยต่อยเรื่องมันน้อยโอ้ยมือ
เฮ้ยปุ่มสอยเดี๋ยวออกนี่ไงตายไปหนึ่ง หันมา เฮ้ยแม่งโดนกันเอง โอ้ไม่
อ้าว
ไอ้เชี่ยตีกันดิเฮ้ยไม่ใช่กู ตีกันเอง กูจะหนีละกูจะหนีละ ดูมันตีกันเองได้ด้วยเว้ย มึงจะตีกันทำไม
อีกทีนึงมันก็ล่วงอีกทีนึง อย่างนั้นอีกทีนึงอีกทีนึง
น็อกเอาน็อกเอาเดี๋ยวจะพักก่อนไอ้เหี้ยมันมาแล้วกูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็น
มันจะเข้าร้านมันจะเข้าร้าน นั่นไง
เอากูออกมาก่อนกูมองไม่เห็น
เดี๋ยวรอฟื้นรอฟื้นนี่โอ้โห
เฮ้ยบอกแล้ว
อีกตัวนึง
อันนี้ก็สบายดีครับ
โอ้โห
หมัดเดียวรู้เรื่อง
วันพัน เฮ้ย
โอ้โห พี่บอส
หลับ
พี่บอส
หลับ
โอ้โหเลือดไอ้เหี้ย เดี๋ยวขอไปตั้งหลักขอไปตั้งหลักไอ้สัตว์ไม่ถึง
โดนใส่มันเลยโดนใส่มัน
เอาดิ โอ้โหแล้วเลือดไม่ลดอ่ะ
เลือดแทบไม่ลดเลย
โอ้โห ต้องทำไงวะเนี่ยเดี๋ยว
ต้องต่อยต่อเนื่องถ้าปล่อยมันก็เพิ่มเหมือนเรา
โอ้โหดู มันใส่กูไม่ยั้ง
เฮ้ยซ้ำ
มึงไม่ต้องลุกโอ้โห เฮ้ยเลือดมันครึ่งแล้ว
ซ้ำ
ลงดิลงดิ
เฮ้ยอีกทีนึงเราก็ล่วงแล้ว
โอ้โหมึงใส่
เฮ้ย
เกือบเดี๋ยวนะขอนี่ไง ใคร
โอ้
หลับมึงหลับด้วยเลยมึงหลับไปพร้อมมันเลย เหลือใครบ้างโอ้
หนึ่ง
เดี๋ยวเอานี่ออกมาก่อนเอาออกมาก่อน
เอาออกมาก่อนดิชิบหาย
เดี๋ยวกูไม่อยากเคลียร์
เดี๋ยวชาลีโอเค
ระวังโอเค
เดี๋ยวมันต้องซ้ำ
ตั้งให้ชัวร์ว่ามันตายแล้วนะเอาละพร้อมที่จะตีบอสกันแล้วต้องใช้แผนแล้วต้องวางแผน
เงียบ
ไปแอบนั้นเดี๋ยวกูล่อมันแล้วมึงหลอยหลัง
ตีกล่องใช่ไหมล่ะ
มึงล่อไว้มึงล่อไว้อย่าบอกนะโอ้ชิบหายแล้วโอ๊คล่อมันล่อมัน
เฮ้ยเพื่อน กู
ชิบหายแล้ว มึงเป็นเชี่ยอะไรนะมึงจะเต้นหาพ่อของเหรอครับมึงจะต่อยก็ต่อยไปสิศพกูเป็นงั้น
โอ้โห ท่ายาก
ตัวนี่แบบโอ้ สวยงามเฮ้ยรอด
เฮ้ยกูจะปิดกองปิด
เฮ้ยอันตราย ปิดพร้อม แม่งดีใจอะไรเชี่ยนี่
โอ้ย โอเค
โอ้
แล้วกูขอสืบทอดต่อครับ
อย่าเล่นอย่างนั้นนะ อย่าเล่นอย่างนั้นนะ แม่งกระแทกพื้นดับเลย
โอ้
ปัก เออกูว่าแล้ว
สะบัด
โอ้
ยังไง
มาแล้วปัก
ปัก
สงสารมันเหลือเกิน ล่วงอย่างเดียวเลยมึง ไอ้บ้า
ไม่กระแทกซะ
เฮ้ยอะไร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 ในรถอะไรในรถ
อะไรวะอะไรวะ
ทำไมมันสะเทือน
อะไรวะ
อะไรโอ้
กูเก็ตละกูเก็ตละ
ไม่น่าเข้าไปใกล้เลย มันตามมึงมาเป็นแถวอ๋อมันอย่างนี้นี่เองเหรอก็สงสัยอยู่มันให้ทำอะไรแบบนี้ ตามมาแล้วตามมาแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว
รอมันรอมันรอมัน
ใครกล้าเข้า เข้ามาแป๊บแป๊บแป๊บ ตีกันที่ไหน
พังเลย
เกมนี้มันเอาแบบโอ้ อ้าวตายไปหนึ่งเว้ยตายไปหนึ่ง
โอเค โอเค อ๋อเข้าใจละให้ตีพวกเคี้ยนั่น
กูว่าอยู่แต่มันมีไปเพื่ออะไรวะ
อ๋อเออเข้าใจละเข้าใจละ มาเลยพร้อมแล้วออกมากันได้ครบ
แป๊บแป๊บ
เอ้ยตี
ตีกันเอง
มันออกมาแล้ว
โอ้ย
เขียนดับเลย
กูโดนเหี้ยอะไรไปวะ มึงลืมกูเปล่าฮะฮะ
นึกว่ามึงตายแล้วมั้ง
ฮะ อ้าวไม่สน
แล้วแม่งไม่สนเลย
กูต่อยใคร
มันไม่สนเลยอ่ะ
เนี่ยกูต่อยใคร
เออ
ไม่เห็นโอ้
เจอหลังแหวน
สัน
ว้า
กูเกาะละ
แวว
เดี๋ยวกูจะลองของอยู่ ไอ้ชา
ไม่น่าเล่นเลย
แวบปึ๊บ ว้าย
จุ้ยเกือบ
แวบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ว้าวเฮ้ยเฮ้ยตึก
ปัก หลับเลยทาซานระวัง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 โอ้มันเร็วมันเร็ว
ไอ้ควาย
ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ